โอ้โหหลุดอีกแล้ว โอ้โห มาแล้ว ก็ไซส์พอได้อยู่นะ พอทำปลาเค็มทำอะไรได้อยู่นะครับผม จับไม่ได้ครับนี่ครับ ไอช่อนครับผม เหยื่อนะครับ ยักษ์จางแก้คันนะครับ นี่ครับ แล้วก็สายช็อกโกแลตนะครับ ผมถักเองนะครับ ก็ นานาสนใจนะครับ กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ปลาช่อนครับผม มันๆครับนะ